โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาเล่นอ้อยเป็นแนวทางให้ดูนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกอ้อยนะหรือว่ากำลังฝึกเล่นในตำแหน่งของ jungle เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้แล้วนำไปใช้ประโยชน์กันได้เลยนะครับเวลาเล่นอ้อยเนี่ยก็ทำ stack แบบนี้ก่อนเลยนะครับสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็จำไปใช้นะสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องจำไปใช้นะครับทุกคนก็กรุณาอย่าแกะด้วยนะครับผมเนี่ยจะเริ่มฟาร์มจบ off เสมอนะครับอันนี้ก็เป็น <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัวนะก็จำจริงมันก็ฟาร์มจบ off จบ carry ก็ได้เลยนะครับตามใจเรานะเราไม่จำเป็นว่าต้อง จบเล่นไหน นะครับอันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ rune มันไม่ครบไงมันเลยฟาร์มช้านิดนึง <laughs> rune ยังไม่ครบเลยเศร้าจัด wave นี้เนี่ยก็แท็กกลางได้เลยนะครับเฮ้ยเนี่ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกใจเย็น พอเพื่อนพอ มากันก้าต้นเกมเนี่ยเก่งมากนะทุกคนอย่าไปเล่นกับเฮียแกมากนะแรง ถ้า mage จะมาดูดเวลตรงนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับให้ mage ดูดไปนะเพราะว่าเราไปแท็กกลาง mage มานะครับ เกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นสาย damage ให้ดูนะทุกคน ผมบอกตรงๆว่าสายนี้เนี่ยเล่นยากนะผมไม่ค่อยสไตล์ผมเท่าไหร่นะครับสไตล์ผมเนี่ยจะเล่นขวานนะ ซิลจบบนนะครับเราต้องระวังนิดนึงนะ โอเคสกัดอยู่นี่ซิลอยู่นี่ ลองเขาเข้ามาทุบฟรีนะครับเราต้องรอก่อนนะ บุ๊บเข้าไปพอเพื่อนพอพอ เราต้องรีบไปมังกรใหญ่นะมังกรใหญ่กำลังขึ้นนะ เมื่อกี้ที่ผมมันตีเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากเสียเลือดนะครับอ้าวแล้วเพื่อนเราโลหมดเลย กล้าเปิดไหมเนี่ย ฟิวเปิดคลองอยู่นะ โอ้ยไม่ทัน โอเคครับเราคงต้องฝันดีครับน้อง เมื่อกี้ก็เป็นช็อตพลาดนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมกะว่าจะไปตีมังกรนะแต่เพื่อนเราโลหมดเลยนะครับเลยไม่กล้าเปิดนะครับ เลยกะว่าจะไปลาดคองซิลสักหน่อยนะแต่เมื่อกี้ก็ไม่มี skill ออกนะครับก็ตายไปนะครับผม อืม อืม ใจเย็นๆเด้อวัยรุ่นเฮ้ยได้เนี่ย กระชากมาสวย ติดไปแล้วนี่ flicker เอาแล้วแวนใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> แพ้เฉย เกมในไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งถอดใจนะ เราจะเกมตามแค่ไหนนะครับเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ก็เหมือนโชคชะตาชีวิตนั่นแหละ นี่เสียสองบับนะเกมก็จะ ตึงๆหน่อยนะครับเกมนี้ เกมนี้มันจะต้องขึ้นกันเวทด้วยนะแบบเกมเขาเริ่มเริ่มมาไงเขาเริ่มมีของ ซิลอยู่ล่าง ซิลอยู่ล่างยาวอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ได้เอาเลนนะครับ จะกดอันติเล่นเชียวนะ เข้าเวทเลย ทุบ อืมอืม อืมอืม อืม โอ้โอ้ไม่นะ เฮ้ยแล้วเราจะรอดยังไงเลยเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เราจะต้องไปกันกลางก่อนนะ บนคงไปบ่ทัน ซิลฟาร์มบูอยู่ อือฮึ <coughs> เกมนี้เราต้องเล่นแบบแบกนะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่อง fight เรื่องอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับต้นเกมจะเน้นไปทางฟาร์มซะส่วนใหญ่นะ มันเสี่ยงเกินไปนะครับที่จะเปิดนะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย โหนไม่โดนอีก ลาวิลรวยนะเพื่อนระวังด้วย อ้าว ไม่ลงหัวคลิปวะ รับล่างแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้ห้าวไปหน่อยนะ เดี๋ยวดักก่อนเผื่ออาจจะแหลมมาทางนี้ บุ้มเข้าไป โอ้โห ไม่ตาย <laughs> หลบทันอีก เกมเชิงปิงปิงกระตุกกระตุกไงไม่รู้นะทุกคน อืม น่าจะแอบเปิดได้อยู่นะ โอเค เราจะเริ่มเก่งก็ตอนที่มีโอมิอาร์มนะทุกคน มันจะเริ่มโหนไวขึ้นนะ อือฮึ ไม่มีใครรับบนใช่ไหม แล้วก็แอบเคลียร์เลยแล้วกัน ขึ้นมาปิดบนเยอะนะครับ สามตัวข้างบน กลางสอง ลองเล่นดูไหม โอเค <coughs> พอเพื่อนพอพอ อ่าเหมือนเพื่อนเราจะเล่น อืม รอก่อนนะ ปั๊บเข้าไป ถอยเพื่อน น่าจะได้คลองอยู่นะ หมดไป สวย อือหือ เฮ้ยเกือบโดน โหนไปทำร่างก่อนแล้วกันนะ แวนโดนซิลน่าจะติดไปแล้ว เอายัง ร่วง สกัดทุบแตกเลย ออกทางนี้ปลอดภัยสุด ร่วง สกัดน่าจะดักนะโอเค รอเคลียร์บนอีกเวฟก่อนแล้วกันนะ นี่ไงทุบ รอเขาทุบไปก่อน ล่วง โอ้ยกับโดนกระสุน ตอนนี้เรากำลังทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตายนะ เพราะว่าถ้าเราตายเกมอาจจะเสียสมบูรณ์ได้นะครับ เราเริ่มเราเริ่มทำให้ทีมนู้นหลอนเราได้ละ ซิลยังไม่ติแน่เลย จะตาย อติซิล โอเค นั่นแหละ ตามจริงก็เปิดได้นะก่อนเนี่ย ดึงออกมาดึงออกมา โอเค หวด หวด โอ้ยโดนอันติ โอ้โหตายเลยเหรอโอ้โหโดนอะไรวะ เมื่อกี้ตายเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อนน่าจะได้ละ โอเครับกลางก่อนนะ บุ้มเข้าไป ตายหรือเปล่า น่าจะไม่รอดละมั้ง อือฮึ รอล้วงลาวิลดีกว่านะ เฮ้ยเนียนนะนี่ เนียนเปล่าวะ บุ้มเข้าไปล่วงบอกแล้ว มันแรงนะครับ ซิลอยู่หรือเปล่า ถ้าเราไม่มี ulti เราก็อย่าเพิ่งเล่นเสี่ยงมากนะเป็น damage นะครับ อ้อย damage มันบางบอ บุ้มเข้าไปไปละ <laughs> ต้องต้องเล่นอย่างเดียวนะอ้อย damage นะครับ เอ้ย ได้บนไหมสวย เราวิวโผล่ละ สกัด หมดมุกแล้วนี่เพื่อนใช้ทุก skill เลย หมดเข้าไปเซตเขียวเรียบร้อยโอเค <coughs> เกมนี้ถึงผมจะเล่นไม่ดีหรือว่าจะเล่นพลาดอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปนะครับ ได้ความรู้เยอะดีนะเกมตามนะ ซิลอยู่ล่าง เล่นได้นะ โห โดนแวน โทษ ไม่นึกว่าเบนจะตายนะครับ ปึ๊บเข้าไป เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วนี่แหละนี่แหละ <laughs> ก็สเลขึ้นเดี๋ยวรีเดี๋ยวก็สเลดีกว่า เอาได้นะ โผล่มาเหรอ แคลรี่โผล่แล้ว บุ้มเข้ามา รีก่อนนะ เออไม่ได้รีสักทีติดพิษ ระวังนะเพื่อน ลาวิวอยู่ตรงนั้น คลองได้นะเนี่ย ทำไมเราตีบอลจังเลย ตีเข้าไปตีเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย หนูมีเคียวอยู่ฮึบ โอเค หลบ ไปรอดเออวิ่งเร็ว หืมไม่อยากเชื่อว่าจะรอด หวนไปเคลียร์กลางแบบเนียนๆสกัดอยู่ไหนมะ เพื่อนอย่าเพิ่งไปตายกันสิเพื่อน โอ้โหดีนะทุบเราไม่ตายโอ้เพื่อนเราตายหมดเลย เอ้าติดเคียวเฉยติดอะไรมา โอ้เดี๋ยวเราคนเดียวนี่ว่า กันเวทเปลี่ยนเป็นขวานด่วนๆ อืม อันเตะ บุ้มเข้าไป สวย หลอดด้วย อืม ดีนะเปลี่ยนเป็นขวานไม่งั้นตุย <laughs> แวนตัดเลสเรา อืม สปินไปแล้ว บุ้มเข้าไป แอบไปเคลียร์บนดีกว่า โอเค ใจเย็นๆนะเพื่อนๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆก่อนนะวัยรุ่น วัยรุ่นไม่เย็นแล้วนะวัยรุ่นวัยรุ่นไซเลยเหรอโอ้โหวัยรุ่นตายเอามาวิวฟิกเกอร์แล้วนี่ โอ้โห บุ้มเข้าไป แหวนใจเย็นๆไปละ อืม อืมอืม ชนไหมชนโอ้โหยังเอา สวย จบเลย ระเบิดดิจิตอลแล้วยังไง ตอนนี้ฟิล เฮ้ยเขาไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจก็ตีตีตีอันตีหลบตีจบเลย <laughs> จบเกม ไม่บังบังอาจประมาทคีปม่วงได้อย่างไร คีปม่วงนั้นเลือดเยอะกว่าแท้งอีกนะ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะก็แอบตีบ้านเขาชนะมาได้นะ ก็เกมนี้เนี่ยตึงนะครับเพราะว่าเกมเราตามตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแพ้เลนทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ดันไปเติมไปทำเลนพลาดด้วยนะครับแบบไปตายต้นเกมอะไรอย่างนี้นะเกมก็เลยตามครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถพลิกชนะกลับมาได้นะก็ถือว่าดีนะครับไม่ว่าเกมจะสตาร์ทสวยหรือไม่สวยเนี่ยตอนจบเนี่ยถ้าเราชนะก็ถือว่าดีแล้วนะครับ โอเคสกอร์เกมนี้ก็จัดไป สิบสี่ kill ตาย สาม assist สี่ นะครับเงินก็ หมื่นเจ็ดพัน นะทุกคนก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วน damage ก็ทำไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะโอ้โหเยอะมาก นะครับโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've